สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาจัดทำใบรับสินค้านะคะ ไปที่เมนูค่ะ จากนั้นเลือกใบรับสินค้าซื้อสดค่ะ เพิ่มเอกสาร จากนั้นให้เราติ๊กตรงที่แวตรวมในนะคะ หน่วยเงินเป็นบาท เพิ่มบริษัทค่ะ เพิ่มสินค้าที่เราต้องการนะคะ จากนั้นจะมีวิธีการชำระเงิน 3 วิธีนะคะ เงินสด บัตรเครดิต หรือว่าการโอนจ่ายนะคะ วิธีนี้เราจะเลือกเป็นเงินสดค่ะ จากนั้นก็ทำการเช็คความถูกต้องอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกค่ะ ติ๊กเครื่องหมายถูก